เฮ้ย เห็นข่าวนี่ยังอะแม่ค้าออนไลน์โกงเงินลูกค้าอะ
อ๋อ เห็นละโคตรแย่อะ
เออ งงคนที่เขาทำงี้ว่ะ
ไม่รู้ว่ะ แต่โคตรไม่ชอบเลยไอ้พวกที่มันทุจริตอะทำไมมันไม่หาเงินที่ถูกต้อง
ใจเย็นๆก่อนแก
จริงนะเว้ย ไม่ใช่แค่แม่ค้าไอ้คนที่มันคอร์รัปชันอะตอนทำเขาไม่รู้สึกผิดเลยเหรอวะ
แต่บางคนก็อาจจะไม่ได้ตั้งใจจริงๆก็ได้นะเว้ย อาจจะแค่ร้อนเงิน
การโกงมันมีตั้งใจไม่ตั้งใจด้วยเหรอวะ ยังไงมันก็ผิดอยู่ดีปะ เฮ้ย กินเสร็จยัง คิดเงินค่ะ เฮ้ย เดี๋ยวงั้นกูจ่ายให้ก่อนนะ
เออมึง มึงจ่ายค่าน้ำยังเนี่ย
เออว่ะ ลืมไปเลยอ่ะ
ยังไง จะกลับไปจ่ายปะ
10 บาทเองมึง ไม่เป็นไรหรอก
จะดีเหรอวะ
เขาไม่เดือดร้อนหรอกมั้ง
แล้วงี้เขาไม่เรียกว่าทุจริตเหรอวะ
ไม่ ก็เราไม่ได้ตั้งใจซะหน่อย ก็ลืมอ่ะ